เอาละค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฟิลิปจังอยากเล่นนะคะ วันนี้ก็จะอยู่ใน rank นะคะ ก็ลง rank ไปก่อน ก็ตอนนี้ รอ ได้มาก่อนเนาะถึงจะแข่งได้อยากชนะมากเลย มาแล้ว โอ้ สุดยอดไปเลย ไม่มีตังค์ขนาดนั้นแฮะ แต่ต้องชนะแน่นอนค่ะ วางใจได้เลย ไม่แพ้แน่นอน แต่ตอนนี้จะแพ้แล้วค่ะ <laughs> โคตรไวเลย ก็ต้องใช้สมาธิหน่อยนะคะ เพราะว่า Shopee มาเลยตอนนี้ โอ๊ย ไม่รอด โอ้ยนำไปแล้ว โอ้ยนายอย่าลงสิเฮ้ย โอ้โห มาอย่างนี้ก็ต้องโค้งเป็นดิฟสวยๆ ตามเขาไป แรงบอลแบบนี้ มันต้องทำได้อยู่แล้ว เพิ่งเริ่มลงแรงเนี่ย แพ้ไม่ได้ แรงฉันจะตกต่ำจะแย่อยู่ตอนนี้ ไป ไป ไปเจ้าเหรอ มา ฉันจะตามแกไปแล้ว มา ลงด้วย มา มา ขี้ไม้ขี้มือ มา มา ไม่ยอม โอ๊ย โอ๊ย โห ชน แตกเลยขี้แตกเลยมึง ไม่ ไม่ยอม ไม่ อย่าหนี มาพี่หนีนอกสถานมาตอนนี้ อย่าบอกว่าอย่าไง ไมไม ่ โอ้โห ไม่นะ ไม่ สถิติใหม่ แต่ก็ <laughs> โอ้ยต้องเอาสักอีกสักตาเนาะ นอกจาก ไปเราต้องอีกสักตาหนึ่ง รู้สึกยอมไม่ได้กับชัยชนะครั้งนี้ เอาละค่ะ อีกสักตาหนึ่ง อู้ ด่านนี้ อู้ น่าจะได้อยู่ นะฮะ น่าจะได้อยู่ ไม่น่าจะยากอะไร นะ อุ้ย ไมกี้มาเล่นในเกม Speed Drift เฉยเลย ไมกี้มาแง้นว่ะ ไม่ ไมกี้ ไมกี้ ไมกี้ไปนั่งรถแล้ว ไมกี้ใช้รถแล้วก็แต่งตัวหล่อๆเท่ๆไปละ ไมกี้ยังไงก็ไม่สนเว้ย ต้องชนะอย่างเดียว นะฮะ เราจะต้องชนะคนในโตมันให้ได้นะฮะ ถึงจะได้รอดไปเลย แต่ว่าตอนนี้ต้องชนะไมกี้ก่อน สักพักหนึ่งพอเล่นจบใช่ไหมฮะ เราก็จะโดนไมกี้กระทืบไปทางที่ไม่ให้ชนะ <laughs> มันตามตูดมาเลยไมกี้เนี่ย ไม่ไม่ไม่อย่าตามมา หนึ่งสอง ไม่ไม่ไม่ ไมกี้นะ ไม่ได้นะไมกี้ไมกี้อย่าไมกี้ไมกี้กลับมาก่อนไมกี้ อย่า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 ตามไมกี้ไมกี้ของฉัน อย่านะ ไมกี้ไม่ถึงแล้ว ไมกี้มันนำกูไปแล้ว อย่าอย่าอย่าไมกี้อย่า ขอร้องแม่ขอร้อง อย่านะอย่านะ ไมกี้ ไมกี้ชอบขับรถเร็วมันขับมอไซค์แล้วไหนมันมาขับแบบนี้ไว้เนี่ยไมกี้ ตอนนี้ไมกี้ของทุกคนมาเล่น Speed Drift แล้วนะคะ จะพากรูเดิมไม่ได้ฉันต้องไปได้สิรูเดิมเนี่ยบอกพากรูใหม่ เดี๋ยวมันก็ตามฉันมาหรอกนั่นไงมันตามฉันมาจริงด้วย เห็นไหมมันตามฉันมามันตามไปติด ไม่ยอมหรอกทุกคนมันต้องชนะฉันต้องชนะให้ได้นี่ความสามารถของฉันจะเป็นหยุดมันไม่ได้คอยดู ฉันจะมันตอนนี้เอาชนะไว้ก่อน โอ้ยมันใครตามมาติดๆ โอ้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 ไมกี้ ฉันแพ้ไมกี้มาอีหลอบเดิมเลย <laughs> ฉันแพ้ไมกี้ ฉันแพ้ไมกี้ฉันรับไม่ได้ฉันต้องเล่นใหม่ฉันต้องเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฉันจะต้องเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งฉันจะแพ้ไมกี้ไปแต่ก่อนที่จะแพ้ไมกี้ขอแอดไมกี้ไปก่อน มาค่ะอีกสักตาหนึ่งแล้วเราค่อยจบคลิปนี้กันดีกว่ามา ฟังเพลงของ Speed Drift มันก็ดีมาทุกครั้งอะเนาะค่ะทุกคน แฮ่แฮ่แฮ่แหละ อู้ด่านนี้เล่น3รอบน่าจะชนะแหละ เมื่อกี้ฉันแพ้ไมกี้เพราะอะไรฉันหลุดหลืบนั้นสินะ เข้าใจละ นี่ฉันกากขนาดที่แพ้ไมกี้เลยสินะก็คงจะใช่แหละฉันต่อตัวไม่เป็น นี่เลยชอบอะไร <laughs> ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห อยากไปกันตรงหลืบได้ไหมเนี่ยทุกคน ผู้ชายมาเยอะขนาดนี้ยอมได้ที่ไหนเรา ว่าทุกคนพอเล่นจบตอนนี้ฉันโดน คนที่นั่งอยู่ในคอร์สกระทืบแน่ น้ำลายเรามันถึงที่เราฉันอยู่เนี่ย เจ็บ ช่วยด้วยค่ะ อะไรเนี่ย ทำไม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  มาสิสักป้าไหม อุ๊ย อย่าตีกันตรงหลุมดิ ไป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  ไปไปไป ฉันโดนทิ้ง ไม่ได้นะ ถึงจะเป็นที่3แล้วก็ห้ามทิ้ง ห่างขนาดนี้ ไปเลย คอกี้ลูกแม่ ฉันจะไม่ให้ใครตามฉันมาเด็ดขาด ตายแล้ว มันมาถึงตรงนี้แล้ว มันก็ต้องอีกไม่นานนะสิ จริงๆด้วย ต้องได้ที่3ก็ยังดี เมื่อกี้แพ้ไมกี้นี่น้ำตาคลอเลย <laughs> โอเค เอาเป็นว่า ได้ถ้วยรางวัลแล้ว อู้ แต่ตอนนี้คอกี้ฉันเลียกำแพงอยู่เนี่ย <laughs> ถือว่าไม่แย่ใช่ไหม โอ้ โอ้ ได้เลื่อนขั้นแล้ว เป็นบอล1แล้ว เล่นไปเรื่อยๆก็คง จะขึ้นเป็นซิลเวอร์ ก็หวังไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าในอาทิตย์หน้านะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย